เรื่องของสถานการณ์ใต้เนี่ยก็
อืม
ยังมีเหตุร้ายเกิดขึ้นรายวันนะครับ
ครับ
อย่างเมื่อคืนก็มีเหตุระเบิด 4 จุดในตัวเมืองยะลา
อืม
พอมาเช้าวันนี้นะครับทางตำรวจก็ได้รับแจ้งว่า มีคนร้ายเนี่ยใช้ M79 เนี่ยยิงเข้าใส่บ้านของนายนัทบุดินอูมานะครับอดีตสสนราธิวาส 4 สมัยเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับไปตรวจสอบพื้นที่เนี่ยจุดที่เกิดเหตุก็คือ อยู่ในพื้นที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับบ้านของนายนัทบุดีเนี่ยครั้งนี้เนี่ยโดนยิงเป็นครั้งที่2นะฮะครั้งแรกเนี่ยตอนที่ถูกยิงก็คือวันที่ 31 มีนาคมปี 55 แล้วก็มาเกิดเหตุซ้ำอีกครั้งนะครับ ทาง ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตว่าจะเกี่ยวข้องกับกรณีที่คุณนัทมุดีเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มวาดะแล้วก็ตอนหลังได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง เรื่องการดับไฟใต้หรือเปล่านะฮะแต่ว่าคุณนัทมุดีเองก็บอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าที่ปรึกษาคุณเฉลิมเนี่ยมี9คน คงไม่ได้เล็งเป้ามาที่เขาคนเดียวแต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ยังดีนะฮะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับเพียงแต่ว่าหลังคาบ้านเนี่ยได้รับความเสียหายแล้วก็รถที่จอดอยู่หน้าบ้านเสียหายไปคันหนึ่งนะฮะ
อืม
อืม
แล้วก็วันนี้เนี่ยทางตำรวจ ชุดเฉพาะกิจยะลาที่ 11และตำรวจภูธรเมืองยะลาสนที่กำลังไป ตรวจค้นปิดล้อมบ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่ตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ หลังสืบทราบว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ระเบิดเมื่อคืนนี้ 4 จุดเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นนะครับ ไปพบนายฮาซันมูซอดี แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ใช้กฎอัยการศึกเชิญตัวไป ซักถามที่หน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ 11 นะครับ ตำรวจเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ทหารเชื่อว่านายฮาซันคนนี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ แต่ว่าเจ้าตัวก็ยังปฏิเสธอยู่นะ
อืม